สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับสารธรรมล้ำค่าในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์กับพุทธปัญญาภิรมย์และพวกเราสองคนแม่ลูกเช่นเคยนะคะ
วันนี้ค่ะเราจะมาร่วมฝ่าวิกฤตของชีวิตไปกับท่านเจ้าคุณพระราชธรรมนิเทศเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีกันค่ะซึ่งหากทุกท่านพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยนะคะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
ชีวิตยังไงก็ต้องเจอคำว่าวิกฤต หรือมันเกิดภาวะคับขันบีบคั้น ให้จิตใจเนี่ย ต้องเจ็บปวด ไปกับส่วนหนึ่งของร่างกายด้วยก็มี เราเริ่มคำว่าวิกฤตของชีวิตเนี่ย ทางหลักศาสนาก็ถือเริ่มเกิดก็มีวิกฤต แก่ตัวก็ยิ่งมี เจ็บไข้ได้ป่วยก็ยิ่ง ตายล่ะ ถ้าตายเนี่ยก็เป็นวิกฤตสุดท้าย เอาเราเริ่มต้นเรียนรู้เข้าใจ ชีวิตบางชีวิตเริ่มเกิดก็วิกฤตทั้งแม่ทั้งลูก แม่เฉียดตายหรือตาย ขณะคลอดลูกเนี่ยเยอะไหม แม่อาตมาก็เสียชีวิตเพราะคลอดน้อง เหมือนกัน นั่นแม่ผู้ให้กำเนิดลูกก็วิกฤต ส่วนลูกที่ตายตั้งแต่เกิดใหม่ๆ ก็เยอะไหม ผ่าวิกฤตมาไม่ได้ บางคนนี่ไม่เกิดธรรมดาต้องผ่าอีกผ่าตัด การผ่าตัดออกมานี่มันก็แน่นอน วิกฤต งั้นวันที่ เกิดของแต่ละคนเนี่ยไม่ควรโง่ไปเที่ยว จัดงานวันเกิด กินเลี้ยงฉลองกันใหญ่โต บางคนนี่ ฉลองใหญ่ พาเพื่อนมากินเพื่อนชวนไปต่อ แล้วก็ปล่อยให้พ่อแม่ล้างถ้วยล้างจานเก็บข้าวเก็บของ จริงๆแล้ววันที่เราเกิดเนี่ยกินอะไรได้ไหม มันควรจัดงานวันเกิดเลี้ยงกินกันนู่นกินนี่ ควรไหม ถ้าวันเกิดกินได้เยอะก็น่าจะจัดให้กินต่อไปได้นะ เขาบอกน้ำนมก็ยังไม่กินเลย น้ำเปล่าก็ยังไม่กินเลยเกิดใหม่ๆเนี่ยยี่สิบกว่าชั่วโมง เด็กไม่กินอะไรเลย แต่คนมัน ปัญญา สมองไม่ติดเครื่องกรอง ก็ทำให้จัดวันเกิดกินนั่นกินนี่กินนู่น กินล้างกินผลาญกันไป กินกันจนหมดเนื้อหมดตัวไปก็มี นั่นก็เลยสร้างวิกฤตต่อไปอีกทางเศรษฐกิจอีก ก็ได้ เพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะไปหลงเรื่องเกิด แล้วเอามาจัดสรรกันใหญ่ ในเมืองไทยนี่มีน่าจะมีท่านเดียว ที่ถึงวันเกิดไม่ฉันอะไรไม่กินอะไรเลย คือใครรู้ไหม หลวงพ่อพุทธทาส วันเกิดของท่านนี่ท่านจะอดอาหารทั้งวัน และถ้าใครจะให้ของฝันท่านก็บอกว่ามาอดอาหารร่วมกัน ก็ประหยัดอาหารไปวันหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่น้อย มันสวนทางกันไหม อีกฝ่ายหนึ่งจัดวันเกิดกินกันล้างกินผลาญเลยอีกฝ่ายหนึ่งไม่กินอะไรเลยดื่มน้ำอย่างเดียว แล้วท่านก็เทศทั้งวันทั้งคืนเลยนะ กันดึกอีกกันหนึ่งต้องเท่าไหร่รู้ไหม ตีหนึ่งหกทุ่ม ไม่ฉันอะไรแต่เทศทั้งวันทั้งคืน วันเกิดท่านท่านเรียกว่าล้ออายุ แล้วพอใกล้ๆจะมรณภาพเนี่ยท่านเรียกงานใหม่ ที่แรกเรียกวันล้ออายุ ต่อมาเรียกเลิกอายุ พอกันทีอายุ มันใกล้จะหมดแล้ว นั้นคนเราเนี่ย ถ้ารู้ว่าเกิดมันก็แสนจะลำบาก ก็เลยอยากจะตัดวัฏฏะสงสาร อยากจะหยุดพอกันที เรื่องเกิดเกิดเนี่ย ถ้าใครชอบเกิดชอบแก่ชอบเจ็บชอบตาย คนนั้นจะผ่าวิกฤตของชีวิตได้ไหม ถ้ายังปล่อยให้ชีวิตต้อง เกิดเวียนว่ายตายเกิดไปก็ต้องเจอ เกิดมายังไงก็ต้องมีเรื่องอะไรคู่กันเนี่ย ได้ เสีย บวกลบสมหวังผิดหวังแพ้ชนะ มีวิกฤตถ้าบางคนบอกเอ๊ะตะกี้บอกว่า ได้ก็เสียบวกก็ลบ ได้นี่ไม่น่าจะวิกฤต ถามจริงอะ คนได้ลาภได้โชคได้อะไรต่างๆกันเนี่ย มีวิกฤตไหม ได้รถมาใหม่ไม่กี่วันชนตาย วิกฤตไหม หรือเขามาชน นี่ ได้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งว่ามีวิกฤตไหม หวยหาย วุ่นวาย เพราะฉะนั้นได้โชคได้ลาภเสื่อมลาภเสื่อมยศ มันก็เป็นวิกฤตสำหรับคนที่ไม่ฉลาดเนี่ย ก็จะนั่งวิกฤตกับมันไปเรื่อยเจ็บปวดกับชีวิตแบบนี้ไปเรื่อย ได้ก็เจ็บปวดแบบนึงเสียก็เจ็บปวดอีกแบบนึง นะ ได้ลูกได้หลานมาลูกหลานติดเหล้าติดยาก็ วิกฤตไปอีกแบบนึง นะเพราะฉะนั้น อย่าไป นึกอยากเกิดอีกเลยเขาจึงบอกว่า พระพุทธเจ้าอุทานว่าไง ชาตินี้ ขอให้เป็นชาติ สุดท้าย ไอ้ของเราไม่งั้นใช่ไหม แม่ผัวเลวนะ ตบตีเมียหน้าตาแหก แต่เวลาผัวตายเมียไปกอดศพชาติหน้าเจอกันอีกนะ มีเยอะไหมคนที่บอกว่า ถ้าได้ลูกดีผัวดีขอให้ชาติหน้า เจอกันอีกนะ ดียังไงก็ต้อง วิกฤตอยู่ดี เพราะฉะนั้นอย่าไปยินดี กับการมีการได้การเกิด ต้องรู้สึก ว่ามันมีวิกฤต ได้มาก็จะได้ไม่เหลิงหลง จะได้ไม่หมกมุ่นมัวเมา ทำให้ชีวิตเราได้ผ่านมันไปอย่าง ชาญฉลาด นะ เอาแต่นี้ คนเราเนี่ยตั้งแต่แก่ เริ่มแก่ใครสังเกตไหม มีส่วนไหนบ้างที่มันเริ่มวิกฤต เรี่ยวแรงไปก่อนไหม หูตา ฝ้าฟาง เริ่มค่อยๆคืบคลาน สร้างวิกฤตให้ชีวิตลุกโอยนั่งโอย ลุกเอาหัวขึ้นก่อนนี่ก็ดีนะ แต่ถ้าเอาก้นขึ้นก่อนล่ะ ผลักดันกันอยู่นั่นแหละ และบางคนนี่ ต้องประคอง ต้องเอามามือมาสอดใต้แขนรักแร้ดึงขึ้น ที่วัดอาตมานี่ แล้วมาเห็นภาพนี้บ่อยจังเลยเพราะอะไร คนเข้าวัดส่วนใหญ่เป็นคน แก่ พอเข้าไปก็ยักแย่ยักยันจะลุกจะเดิน นั่งโอยลุกโอย และส่วนใหญ่ตอนนี้สมัยก่อนไม่มี รถสำหรับ ผู้ชราเนี่ยเขาเข็นกันมา เมื่อก่อนสี่ขาสองขาเดินได้ตอนนี้ต้องไป แบบเข็นๆกันไป นี่ก็วิกฤตของชีวิต เรี่ยวแรง หูตา การเมื่อยการปวดของชีวิต ช่วงหนุ่มสาวนี่มันมีไม่มาก แต่พอช่วงแก่ โอ้โห หาเรื่องปวดได้เลย เอวนี่คนหนุ่มสาวไม่ค่อยปวดใช่ไหม แต่คนแก่ ปวดแข้งปวดขาปวดเข่า โรคนู้นโรคนี้ มาลุมเล้า คนแก่ เอาละตอนนี้มา ถึงเจ็บนี่เขาจะจะพูดคำเดียวใช่ไหม เจ็บที่จริงมันต้องเติมอะไร เจ็บไข้ได้ป่วย เจ็บไข้ได้ป่วย ไอ้เจ็บป่วยโรคไข้ไข้เจ็บเนี่ย มันมีหลายอย่าง พระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่า ความหิวก็เป็นโรคหนึ่ง หิว แล้วก็เป็นวันละสองสามมื้อใช่ไหม ปวดหัวปวดฟันนี่บางทีแป๊บเดียวก็หายไปนะ แต่ไอ้หิวนี่ แหม ทรมานได้ทุกวัน ไม่กินไม่ทานก็ลำบาก เรี่ยวแรงหมด วิกฤต ครั้งนี้ โรคภัยไข้เจ็บค่อนข้างจะมาแรง มันกระทบไปถึงเศรษฐกิจการเป็นอยู่ จนกระทั่งต้องเกิดคำว่า New Normal อะไรเนี่ย ต้องปรับปรุงชีวิตใหม่ดำเนินชีวิตใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับเหตุการณ์สถานการณ์ โอ้โยม มันมีเรื่องหนึ่งที่ทุกคนควรจะเข้าใจไว้ อย่าไปหลงว่าเป็นสัจจาภินิเวศว่ามันจะเป็นอย่างนี้ อยู่อย่างนี้แบบนี้ ไม่มีเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น ไม่เป็นเฉพาะเรื่องเฉพาะกรณีเฉพาะการ ใครจะมานึกว่า ใครอยากไปพูดยืนยันว่าพระต้องออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ญาติโยม โยม ปีนี้ มันสลับกันบ้างแล้วนะ ก่อนพระบิณฑบาตโยมใส่บาตร ตอนนี้โยมเชื่อไหม พระไปใส่บาตรโยม ไปถึงบ้านแจกโน่นแจกนี่ตั้งโรงครัว ให้คนยากคนจน ได้กินได้ประทังชีวิต ไม่น่าเชื่อว่าโลกมันจะเปลี่ยนมาได้ถึงขนาดว่า พระต้องแจกโยมให้โยม เป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่ พระ เฉพาะที่จังอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนท์เนี่ย เจ้าหน้าอำเภอให้พระ ไปตามบ้านเอาบ้านที่นอนติดเตียงก่อน แล้วก็บ้านคนตกงานสำรวจ คนขาดรายได้ไม่มี วิกฤตช่วง เจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บเจ้าโควิดมาเนี่ย ถือว่าวิกฤตอย่างที่สุด แต่ที่จริง ถ้าตรวจดูตามที่เขาทำสถิติ มันจะร้อยปี มันจะล้างระบาดทีหนึ่ง ตั้งแต่ฝีดาษทรพิษไฟ อโรกิวาอะไรพวกเนี้ย ก็จนมาถึงตัวนี้แปลกเหมือนกันนะ มันจะลงหกสามหกสามหกสาม สามสองสี่หกสามสี่หกสาม เนี่ยก็มาข่าวนี้เจอเขาอีก ก็ต้องเรียกกันว่าวิกฤตครั้งนี้เนี่ย คนที่ไม่ได้มีชีวิตเดินชีวิตถูกต้องมา เป็นคนที่น่าสงสารมากเพราะว่าอาตมาเอง ช่วงนี้ก็ พูดง่ายๆว่า เราโชคดี ตัวเราไม่วิกฤตมาก แล้วแถมยังช่วยคนวิกฤตอีก ไม่เป็นผู้เป็นต้นเหตุสร้างวิกฤต แต่ไปบรรเทาวิกฤตให้คนอื่น พอเขาตกงานก็มาที่วัดกันวันหนึ่งสามสิบยี่สิบ รวมแล้วต้องเลี้ยงคนพันกว่าคน จ่ายเดือนละห้าล้าน แต่แล้ว ช่วงใหม่ๆนึกว่าเสร็จแล้วโยม นั่งอยู่ที่วัดสี่ห้าวัน ไม่มีใครมาทำบุญสักบาท ไม่มีเลย เขาไปลือกันว่าวัดปิดด้วย แล้วตอนประกาศใหม่ๆไม่มีใครไป อยู่บ้าน เพื่อชาติ ตัดเชื้อเพื่อชาติ หยุดเชื้อเพื่อชาติคนก็เลยไม่มีมาวัดเลย ต้องใช้เงินเก่า อยู่หลายวัน แม้แต่เวลามันฟื้นมันก็ฟื้นง่ายนะ เชื่อไหม ในวิกฤตมันก็มีโอกาสได้ไหม พอหลังจากนั้นข่าวออกว่าพระพยอมรับคนตกงานเยอะ คนมาอยู่เยอะแต่คนไม่ค่อยไปทำบุญ พอเออหน้านั้นมะม่วงอะไรต่ออะไรออกมาเยอะ ขายไม่ได้จะเน่าดิ คนไม่ไปวัด ไอ้งานที่รับรับไปเทศ คืนหมดแคนเซิลหมดเนี่ยเหลืองานนี้งานเดียวเนี่ย ที่ ที่มา นอกจากนั้นคืนหมดเลย แล้วก็ไปเทศ กระทรวงสาธารณสุข แม่ไปเทศหมดอารมณ์เลยตั้งแต่รับงานเทศเขาให้เทศในห้องไม่มีคนฟัง คนฟังก็อยู่ข้างนอก เนาะ โอ้ New Normal จริงๆเป็นชีวิตแบบใหม่เทศแบบใหม่ซึ่งไม่เคยเจอมาก่อน เทศไม่มีคนฟัง คนฟังเขาอยู่ที่ที่กระจายไป เนี่ย มันก็เป็นวิกฤต ชนิดหนึ่ง ที่เราต้องปรับตัวนะ แต่คนเนี่ยที่มาดูนะ เขาวิกฤตเพราะความโง่ของชีวิตแท้ๆเลย นี่มีคนคนหนึ่งเขาทำงานประปานครหลวงเนี่ยเดือนหนึ่งสองหมื่นหก เชื่อไหม เขาไม่เคยเงินเหลือไว้ไถ่แม่พ่อกินอีก เขาไม่เคยรู้คุณค่าของเงิน มหาตมะคานธีพูดไว้ดีนะ การเป็นคนใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย คือการฝึกตนให้เป็นมหาโจร เสียเอง โจรเนี่ย ปล้นทรัพย์ มันก็ปล้นคนอื่นทรัพย์คนอื่น โจรปล้นตัวเองเงินตัวเองเนี่ยมีไหม การใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายถือว่าเป็น ปล้นทรัพย์ตัวเอง ที่ทรัพย์สินหมดไปเขาไม่ได้เอาปืนมาจี้ เขาไม่ได้มาบังคับเลยแต่ว่าจ่ายแบบสุรุ่ยสุร่าย ใช้สวยนี่ชอบเหลือเกิน ใช้สอยเนี่ยไม่เท่าไหร่อะ ตอนจะมาเด็กๆเนี่ยพ่อบอกเฮ้ยยอมเราจนไว้ แปดพันนะ ปีนี้ต้องซื้อกับข้าวกินตลอดทั้งปี อยู่ได้ เดี๋ยวนี้อะไรแค่เขียนสระอิที่คิ้วตัวเดียว สองหมื่น เขียนเสร็จมีปัญหาต้องใช้เลเซอร์ลบออกอีกสองหมื่น คิ้วบ้าได้กินไปทั้งสี่หมื่น จริงไหม แล้วมีคนหนึ่ง ไอ้นั่นจบปริญญานะ มันทำไม่เคยเงินเหลือเก็บเลย สองลายที่เขามาเล่าให้ฟัง ว่าเขาไม่น่าพลาดเลยไอ้คนจังที่จะกลับไปเนี่ยมันกราบแล้วกราบอีก บอกมาทำให้ที่เนี่ยรู้ว่าชีวิตกับเงินต้องใช้กันยังไง มันก็เลย เหลือ เชื่อไหมเขาเดือนสองหมื่นหกไม่เหลือมาอยู่วัดอาตมาเดือนครึ่งสองเดือนเนี่ย เขาเหลือตั้งหลายพัน ตอนนั้นเพื่อนชวนไปไหนกินกิน สุรุ่ยสุร่ายใจไม่ได้ มีคำว่าอดออม ก็อยากจะให้เขาท่องคาถามหาตมะคันธีเพราะมหาตมะคันธีใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายไหม สมถะมักน้อย เรียบง่ายสันโดษ ท่านถึงได้หลุดวาทกรรมว่าการปล่อยตัวใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย เท่ากับฝึกตนเป็นโจรปล้นทรัพย์ตัวเอง โจรนี่มันปล้นเฉพาะแว่นแฟนนั่นนั่น แต่ทั้งประเทศเนี่ยโยม เอาคนที่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเนี่ย มารวมเป็นเงินโยมว่าแสนล้านได้ไหม ค่าเหล้าค่ายาค่าส่วน ส่วนเกินทั้งหลายเนี่ย ไม่ได้ใช้ก็อยู่ได้สบาย แต่มันต้องหาเรื่องไปเสีย โดยเฉพาะยาเสพติดตัวเดียวเนี่ยแต่มาว่า ปีหนึ่งก็เป็นแสนล้านแล้ว ไหนจะค่าไปบำบัดไปจัดนู่นจับ มันเยอะแยะไปหมด แล้วเดี๋ยวนี้ไม่น่าเชื่อว่าเศรษฐกิจวิกฤตอย่างนี้ ยังสุมหัวเล่นการพนันกัน จับทีเป็นร้อยสองร้อย อ้าวตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บระบาด แต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้เรื่องหนึ่ง ยุคใดมนุษย์ไร้ศีลธรรมไม่ประกอบอยู่ด้วยศีลธรรม ลามกธรรมหายนะธรรม ข้าวยากหมากแพง โรคร้ายระบาด มักจะเกิดขึ้นในช่วงนั้น ช่วงนี้ถามจริง ใครรู้สึกไหมว่าศีลธรรมตกต่ำอย่างขนาดหนัก อามาเมื่อตอนเด็กๆเกิดมาจนโตเนี่ยจนอายุเจ็ดสิบนี่ ข่าวว่าแม่ฆ่าลูกลูกฆ่าแม่ ผัวฆ่าเมียพี่ฆ่าน้องเนี่ย มันจะถี่จิ๊บเหมือนช่วงนี้ไหม ไม่น่าเชื่อว่าเอาน้ำล้าง ฟองน้ำไปให้ลูกกินเพื่อจะเรียกคะแนนสงสาร จะได้เงินตั้งแต่ได้ตั้งสิบกว่าล้านนะ เกือบยี่สิบล้าน นี่ สายบุญเนี่ยป่ะพวกเราเนี่ย ตอนนี้ต้องฉลาดนะพวกสายบุญน่ะ โง่ๆก็เป็นเหยื่อยายปกยายอะไรก็นั่นนี่ พอเห็นนังสารก็ให้แหละแท็กซี่ร้องไห้นิดเดียวได้สิบล้าน แม่ค้าขายของไม่ออกได้สิบล้าน อาตมาตอนนั้นโอ้คนไม่มาทำบุญก็นึกเหมือนกันเนี่ยแต่ไม่ออกโทรทัศน์ร้องไห้ จะเรียกคะแนนสงสารโยมจะทุเรศกลับมานัก ไม่ใช่วิธีนี้ เออ สายบุญระวังเสียท่าคน มิจฉาชีพง่ายไม่ใช่น้อยเหมือนกัน สายบุญนะ เพราะฉะนั้นสายบุญก็ต้องนึกถึงอะไร พุทธภาษิตที่ว่าวิเจยทานังสุขตปะสัทธัง ขอให้ใคร่ครวญวิจัยเสียก่อนแล้วค่อยทำนิสสัมมะกรณังเสยโย ใคร่ครวญเสียก่อนแล้วค่อยทำดีกว่า รอดูเขาสักระยะหนึ่งไม่ใช่ทุกคนให้ให้ให้แท็กซี่คนนั้นได้ทีเดียวสิบล้าน อาตมาเทศห้าปียังไม่ได้ นั้นออกทีวีแป๊บเดียวสองสามวันได้แล้ว เพราะคนมักจะ ให้ด้วยความสงสาร แต่ไม่ดูว่ามันเกินไปหรือเปล่า ไปล้นอยู่นั่นทีเดียว อีกที่หนึ่งขาด นั้นเราจะให้ใครก็ต้อง รอดูสักนิดหนึ่ง ให้คนอื่นก็ทยอยให้เรารอนิดหนึ่ง
พรุ่งนี้เช้าท่านเจ้าคุณพยอมจะพาพวกเราฝ่าวิกฤตกันต่อรอพบกันให้ได้นะคะและตอนนี้ค่ะน้องเป็นหนึ่งมีสิ่งน่าสนใจมาให้เราเพลิดเพลินกันอีกแล้วล่ะค่ะ
ช่วงธรรมะพาเพลิน เพื่อต้อนรับวันแม่แห่งชาติที่กำลังจะมาถึง เป็นหนึ่งขอนำภาษาอังกฤษจากการ์ดอวยพรต่างๆมาเป็นไอเดียเผื่อว่าจะนำไปใช้กันบ้างนะคะ ดังนี้ค่ะ Words are never enough to thank you for all that you do. Happy Mother's Day. ไม่มีข้อความหรือคำพูดใดๆที่เพียงพอต่อการขอบพระคุณในสิ่งทั้งหลายที่แม่ได้ทำให้ สุขสันต์วันแม่ค่ะ To my first and favorite teacher, Happy Mother's Day. แด่คุณครูคนแรกและคนโปรดของลูก สุขสันต์วันแม่นะคะ Thank you for teaching me right from wrong. I love you, Mom. Happy Mother's Day. ขอบพระคุณสำหรับการสั่งสอนให้ลูกรู้ผิดชอบชั่วดี ลูกรักแม่นะคะ สุขสันต์วันแม่ค่ะ Above all the gifts I have received in this world, one is the greatest and most beautiful of them all. You, my dearest mom. I love you today, and I will love you more tomorrow. Happy Mother's Day. ของขวัญที่ลูกเคยได้รับมาทั้งชีวิตในโลกนี้ สิ่งที่ยิ่งใหญ่และงดงามที่สุดเหนืออื่นใด นั่นคือท่าน แม่สุดที่รักของลูก ลูกรักแม่วันนี้ และจะรักมากยิ่งขึ้นในวันพรุ่งนี้ สุขสันต์วันแม่นะคะ Thank you for always supporting me in my good and bad times and for giving right suggestions to me. Happy Mother's Day. ขอบพระคุณที่ให้การสนับสนุนเสมอมา ไม่ว่าลูกจะอยู่ในช่วงเวลาที่ดีหรือร้าย และขอบพระคุณสำหรับคำแนะนำดีๆที่แม่มอบให้ด้วยนะคะ สุขสันต์วันแม่ค่ะ What a perfect gift you are to me. Happy Mother's Day. แม่ช่างเป็นของขวัญที่ดีเลิศประเสริฐศรีของลูก สุขสันต์วันแม่นะคะ หากคุณผู้ชมเองมีภาษาอังกฤษในเรื่องใดที่อยากจะร่วมแชร์กับทางรายการบ้าง ก็ส่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ ทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ สามหนึ่งสาม อาคาร ซี พี Tower ชั้น ยี่สิบหก ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หรืออีเมล address ยกวัด เซเว่น แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ เรามีของที่ระลึกน่ารักน่ารักรอมอบให้ด้วยค่ะ
ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม ปรางและและน้องเป็นหนึ่งต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วจะกลับมาพบกับทุกท่านใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ